ค่ะช่วงนี้ค่ะคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับสวัสดีครับ คุณสนธิญาณครับ
อยู่ในสายไหมคะ
คุณสนธิญาณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะครับเกรงว่ากลัวและชักกลัวแล้วว่าจะมีปัญหาเหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวรอให้ทีมงานเช็คกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าสายพร้อมหรือไม่พร้อมอะไรนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็คงต้อง ว่าไปตามขั้นตอนกระบวนการนะครับสำหรับฎีกาคนเสื้อแดงนะฮะเพราะว่าแม้ว่าจะมีการพูดถึงว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะต้องอยู่ในคุกหรือไม่อยู่ในคุกนะฮะ
อืม
ก่อนที่จะ ขอพระราชทานอภัยโทษคือความจริงอยู่ในคุกอยู่หรือไม่อยู่ในคุกเนี่ยมันไม่ใช่สาระสาระมันอยู่ที่ว่าการสำนึกผิด
ค่ะ
แต่เวลาเราจะถามว่าคนที่สำนึกผิดแล้วเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นมาจากอะไรคือความสำนึกผิดก็คือ หนึ่งยินดีที่จะรับโทษเนี่ยเขาเรียกสำนึกผิดถูกไหมฮะแต่ถ้ายังหลบหนีอะไรอยู่เนี่ยมันไม่น่าจะใช่อาการของคนที่สำนึกผิด
อืม ค่ะ อืม
หลักกฎหมายเขาเป็นแบบนี้คือสำหรับคนที่สำนึกผิดแล้วนะฮะเมื่อไปอยู่ในคุกแล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองเพื่อจะเป็นคนดีของสังคมไม่กระทำความผิดนั้นๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับที่จะต้องขังคนเหล่านั้นเอาไว้
ค่ะ
คือหลักสำคัญของการเอาคนไปขังในคุกเนี่ยนะฮะก็เพื่อที่จะดัดนิสัยก็เพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นเนี่ยสำนึกผิด
อืม
ให้กลับออกมาสู่สังคมแล้วเป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมให้ได้นะฮะเขาไม่ได้มีความจำเป็นที่จะไปอาฆาตแค้นไม่อยากให้มาออกสู่โลกภายนอกอะไรไม่มีนะครับกฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้แบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักของการขอพระราชทานอภัยโทษมันอยู่ที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยสำนึกผิดหรือยัง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมองไปอีกระดับหนึ่งว่าในเมื่อยังหลบหนีอะไรอยู่ไม่ยอมมาติดคุกไม่ยอมมารับโทษตามคำพิพากษานี่ใช่อาการของคนสำนึกผิดหรือเปล่า
ค่ะ
คำตอบโดยสามัญสำนึกก็จะบอกว่าไม่ใช่ นะครับเอาละครับสายของคุณสนธิญาณพร้อมอีกครั้งนะครับสวัสดีครับคุณสนธิญาณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุคนคุณจิตดี
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอทักทายด้วย ความนิยม ชื่นด้วยหัวใจต่อคุณถวิล เปลี่ยนศรีนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ในฐานะออกมาต่อต้านรัฐบาล แต่ผมคิดว่าสาระเป็นสาระสำคัญ ก็คือ ชีวิตทุกชีวิตในโลกนี้มีศักดิ์ศรีนะครับที่จะต้องพิทักษ์รักษาไว้
ครับ
ข้าราชการก็เหมือนกันนะครับรับราชการมาจนถึงระดับ สูงสุดของหน่วยงาน 40 41 เขามีศักดิ์ศรีที่ดำรงคงไว้ในการสร้างสม ความดีมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
นักการเมืองก็แบบเดียวกันนะครับสร้างสมความดีความงามความเชื่อถือประชาชนมา เพราะ สิ่งที่ต้องการเห็นบ้านเมืองมันไปในทางที่ดีที่ถูกก็คือ การประสานกันด้วยความเข้าใจนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่คุณถวิลยืนยันว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมและสาระสำคัญนั้น เป็นเรื่องอันเกี่ยวเนื่องกับกฎแห่งกรรมอันนี้แหละครับที่ ผมเชื่อว่าท่านได้พูดนานๆจะมีข้าราชการผู้ใหญ่จะพูดแบบยังไงผลของกรรมก็ต้อง เป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับ
ค่ะ
ขอเพียง กล้าพิทักษ์ศักดิ์ศรีเอาไว้ ส่วนประเด็นที่ผมคิดว่ายังร้อนไม่หยุดเนี่ยนะครับก็คือประเด็น การขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่ากระทรวงยุติธรรมจะตั้ง คณะกรรมการขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ผมก็อยากจะ เอาบทความดั้งเดิมนะของนักวิชาการ คนหนึ่งที่ยอมรับกันนะครับว่าเป็นนักวิชาการนักกฎหมายที่ สังคมไทยการยอมรับคืออาจารย์บวรศักดิ์ สุวรรณโนเนี่ยนะครับ อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยนะครับ เขียนนะครับบทความเนี่ยนะครับ บอกว่าฎีกานะครับต้องใช้คำแบบนี้ว่าการใช้สิทธิ์หัวข้อในการใช้สิทธิทูลเกล้าถวายฎีกาตามกฎหมายและประเพณี ท่านก็ มีอยู่บทความหนึ่งมีช่วงระยะหนึ่งที่พูดได้ชัดเจนว่า มีปัญหาว่าเหตุใดนะแกนนำจึงเน้นจำนวนคน ทั้ง ที่รู้ว่าอะไรถูกและอะไรผิด เพราะมีนักกฎหมายอยู่หลายคนจะอ้างว่าไม่รู้ก็คงลำบาก นะครับประเด็นแรกท่านถามว่าทำไมเสื้อแดงและนปช.จึงอ้างจำนวนคน
อืม
นะครับคำตอบก็คือว่า ท่านว่านะครับคำตอบก็คือฎีกานี้ไม่ใช่ฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ และไม่ใช่ฎีการ้องทุกข์ แต่เป็นฎีกาทางการเมือง ดังที่คณาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้สรุปไว้เป็นอย่างดี และผู้เขียนเห็นด้วยนะครับ อาจารย์บวรศักดิ์ได้บอกไปว่าต่อไปว่านะครับ ฎีกาดังกล่าวเป็นฎีกาทางการเมืองโดยกระบวนการการทำโดยเป้าหมายเนื้อหาและผลกระทบ เช่นว่าโฆษณารวบรวมรายชื่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ให้ลงชื่อในฎีกาได้นับล้านคน เป็นกระบวนการสร้างกระแสกดดันพระมหากษัตริย์โดยตรงทั้งยังหวังผลในการลดความนิยมทางการเมืองต่ออดีตนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองที่สนับสนุนเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้ง ครั้งต่อไปหยุดนำเรื่องนี้มาเป็นเครื่องต่อรอง อันหนึ่งการรวบรวมรายชื่อคนจำนวนมากทูลเกล้าถวายฎีกาอาจมีแล้วแต่ในอดีตแต่ก็นับว่าเป็นการไม่สมควรและไม่ถูกต้องจึงไม่ควรอ้างและกระทำดังกล่าวเป็นแบบอย่าง นะครับ นี้ ขออนุญาตต่ออีกนิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป้าหมายของฎีกานี้มีขึ้นเพื่อให้กระทบความเคารพศรัทธา ที่ประชาชนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรง
อืม
คือหากมีพระบรมราชวินิจฉัยยกฎีกาหรือไม่ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยด้วยเหตุประการใด ผู้เป็นแกนนำแดงก็ทราบดีว่าจะสร้างความไม่พอใจเกิดขึ้นกับประชาชนจำนวนมากที่เข้าชื่อมันเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ลงมาต่อสู้ในทางการเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนตนและพรรคพวกหากมีพระบรมราชวินิจฉัยพระราชทานอภัยโทษหรือลดโทษพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกับคณะ ก็จะได้ประโยชน์ทางกฎหมายและทางการเมืองอีก ผมย้ำนะ ผมพูดเรื่องนี้ไป ก็ในฐานะสื่อก็เห็นไหมไทยอีนิวและบรรดาเครือข่ายคนแสดงออกมาโจมตี ก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่ก็เป็นความเห็นของนักกฎหมายคนหนึ่งที่อยากจะรื้อออกมา
ค่ะ
ให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าท่านมีความเห็นอย่างไรและผมคิดว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับที่พยายามและพยายามบิดเบือนด้วยนะว่าอยู่ๆมีคนที่ต้องการโจมตีรัฐบาลล้มรัฐบาลเป็นการหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาผมเรียนนะครับว่าคนที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาจุดกระแสเรื่องนี้ขึ้นมาคือแกนนำนปชและร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับเราก็ต้องติดตาม การกันต่อไปนะครับสำหรับสำนักข่าวทีนิวก็เกาะติดประเด็นนี้ อย่างเรียกว่าถึงลูกถึงคนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ต้อง เฝ้าดูมวลชนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งขณะนี้ก็เริ่มมีการจุดประกายที่จะเคลื่อนไหวกันแล้วครับขอบคุณครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับสนธิญาณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาขยายให้ฟังกันนะครับเอาผลงานทางวิชาการของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับซึ่งเป็นนักวิชาการที่ได้รับความเชื่อถือนะครับจากคนทุกกลุ่มแหละนะครับในเรื่องของข้อกฎหมายก็พูดชัดเจนนะครับว่าฎีกานี้ไม่ใช่ฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษไม่ใช่ฎีการ้องทุกข์แต่เป็นฎีกาทางการเมืองนะครับในการที่จะ
อืม
กดดันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือทีนิวเปิดประเด็นร้อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ